ตื่นแต่เช้าสดใสอีกวัน ออกไปหาผู้คนมากมายด้วยหัวใจ ที่เต็มด้วยความมุ่งมั่น ให้ชีวิตอยู่ดีกว่าเดิม จากรากฐานเราพัฒนาให้ท้องถิ่น ก้าวไกลได้อย่างยั่งยืน ชาวบ้านดีใจชุมชนเข้มแข็ง แค่นี้แรงเราก็มา ไม่ใช่ภาระแต่เป็นหน้าที่ด้วยจริยธรรม ทำด้วยหัวใจพวกเราจึงภูมิใจที่ได้ทำให้ไทยแข็งแรงทุกแห่งทุกคนชุมชนรับรู้ได้ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อเพราะยังมีคนรออีกมากมาย ให้เราเข้าไป ช่วยเติมชีวิตให้ดีขึ้นมา เกิดมาแล้วชดใช้แผ่นดิน หนึ่งชีวิตที่คิดจะเดินตามเส้นทางที่พ่อของไทยได้สร้าง เหนื่อยแค่ไหนจะมีศรัทธา ใต้แผ่นฟ้าบนแผ่นดินไทยจะก้าวไป เพื่อพัฒนาชุมชน ชาวบ้านดีใจชุมชนเข้มแข็ง แค่นี้แรงเราก็มา ไม่ใช่ภาระแต่เป็นหน้าที่ด้วยจริยธรรม ทำด้วยหัวใจพวกเราจึงภูมิใจที่ได้ทำให้ไทยแข็งแรงทุกแห่งทุกคนชุมชนรับรู้ได้ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อเพราะยังมีคนรออีกมากมาย
ครับ ผมสมคิดบัวตองประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกหมู่บ้าน แล้วก็ทุกหัวหน้าส่วนราชการที่ได้บริจาคเงินสมทบทุนผ้าป่า ในการเข้าร่วมของกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อเป็นทุนในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดลำพูน อีกส่วนหนึ่งต้องขอขอบคุณ ทางอำเภอลี้และสำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอลี้ที่เป็นพี่เลี้ยงและเป็น แรงขับเคลื่อนสำคัญในการดำเนินการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ของอำเภอลี้ ครับในฐานะประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินของและก็เครือข่ายของกองทุนแม่อำเภอลี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ในการที่ให้ความความสำคัญในการป้อง เกี่ยวกับ การผ้าป่าในครั้งนี้ที่สมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินของจังหวัดลำพูนนะครับก็กราบขอบคุณครับ